ที่ชลบุรีนะครับชาวบ้านก็ยังพบแม่ค้าบางส่วนแอบขายของในตลาดใหม่หลังมีการสั่งปิดตลาด เจ็ด วันนะครับเนื่องจากมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็หวั่นครับว่าจะมีการระบาดเพิ่มในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวครับ ตามที่สำนักงานตลาดใหม่ตำบลมะขามหย่งอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นตลาดสดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกมีการติดประกาศขอความร่วมมือนะครับกับการแม่ค้าพ่อขายเนี่ยนะครับว่าให้หยุดการค้าขายชั่วคราวแล้วก็มีการร่วมกันทำความสะอาดภายในแผงค้าพ่นยาฆ่าเชื้อพื้นที่ภายในตลาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคม จากที่มีการนำรถพระราชทานมาตรวจเชิงรุกนะครับก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็หวั่นนะครับว่าจะเป็นคลัสเตอร์โควิดแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีก็มีการขอประชาชนได้บอกกันว่าร้านค้ารอบตลาดใหม่นะครับยังมีเปิดขายกันอยู่แบบไม่กลัวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้สื่อข่าวครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจดูภายในโครงการของอาคารตลาดใหม่ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขายของนะครับแต่รอบตลาดที่มีพื้นที่ติดกับตลาดใหม่จากถนนสุขุมวิทพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านขายของสดเช่นหมูสดไก่สดผักสด และภายในซอยจากถนนมาจากเฉลิมไทยรวมทั้งริมถนนจากวัดน้อยมาตรงโค้งตลาดใหม่เพื่อมาถึงทางเข้าวัดอุทยานนทีนะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าครับตั้งขายของกันอยู่ตลอดทางเลยเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีคนขายนะครับพอสอบถามว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใหม่ที่มาตั้งร้านขายตรงนี้แทนเพราะถือว่าไม่ใช่พื้นที่ตลาดใหม่ จากการสอบถามแม่ค้าตลาดใหม่ก็เปิดเผยนะครับว่าตนให้ความร่วมมือเพราะเห็นว่า มีการแพร่เชื้อระบาดรอบใหญ่จึงหยุดร้านตามประกาศ เพราะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็เปิดขายได้แล้วแต่ทำไมร้านอื่นถึงไม่หยุดกลับไม่กลัวเรื่องการระบาดโควิดทั้งที่มีการพบผู้ติดเชื้อ สิบสี่ รายอีกทั้งผลตรวจโควิดเชิงรุกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็ยังไม่ออกจึงอยากจะฝากไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์ควบคุมโรคระบาดจังหวัดชลบุรีให้ท่านได้มากำกับดูแลวางมาตรการอย่างเข้มข้นเพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่เพราะว่ายังมีพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงลูกจ้างต่างด้าวที่มีการปล่อยปละละเลยบางรายเนี่ยก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็จับกลุ่มพูดคุยไม่เว้นระยะห่างอีกด้วยก็กลัวว่าจะมีการระบาดในระลอกใหม่แล้วก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่ก็อยากจะวิงวอนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยลงไปดูนิดนึงนะฮะ